ก็แฟนผมยังซื้อแหวนหางช้างมาของบัวบานด้วยแล้วของเจ้าดาวอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็สั่งเสื้อ Elephant Thailand เขาก็สั่ง อ๋อเขาได้ไอ้นั่นไอ้งาช้างที่เป็นรูปช้างตัวเล็กๆกับวันเกิดปีแล้วอ่ะ ที่แจกน่ะแฟนผมได้ที่กดหัวใจเขาบอกให้กดหัวใจติ้ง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 นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เออแฟนผมได้ของบัวบาน
อ่ะนอนลงเร็วนอนลงเร็ว นอนลงเสกเสก มากล่อมสั่งนอนหน่อยเร็ว
เสกเออเสกมา เสกอีหลี
มากล่อมสั่งนอนหน่อยเร็ว
เสกอีหลีมาแกล้งให้หน่อย
เร็ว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 ว่าวะ นอนลงเร็วนอนลงเร็ว
โอ
นอนลงเร็ว้
ย
นอนลงเร็วนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว
บัวบานบอกอยู่บ้านดีกว่าเว้ย โอ้ยไหวไหม
เอามากล่อมสั่งกันเร็ว เห็นแต่ดาวนอนนะฮะเอามาดูบัวบานนอนบ้าง
เออ ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
ไปเอาหมอนมาไปเอาหมอนมา เอามานี่มานี่มานี่มาถือนี่ เออ
เสกอีหลี จัดการโลด โอ้หลับจริงนะเนี่ย
เออ
เหรอเหรอ
มีแห้ง
หมดแล้วมั้ง
เอาเด้อวันผู้ใดเพิ่งเอาเด้อ เอานอนแล้ว
อุ้ยหลับจริงเว้ย
เอาค่อยไปดิ เอา โอ้โหอันนี้มันนอนยังไงเขาวะเนี่ย โอ้ย เออโอ้ย ไม่เหมือนน้องดาวครับผม แน่แน่แน่
แตกแตก
ที่บาทที่เมืองเขา เอา เออ เอานอน กอด
กอดเลยกอดเก็บกอด
เออ
เออ กอดดี
โอ้โห
กอดไว้
น่ารักไปไหนเนี่ย
กอดดี
เอาไปเซง่ายเลย
กอดเออกอด
เออกอดเออแน่แน่
หัว เออกอดไว้เออ
อ้าว
แล้วกัน แล้วกันลูก
แตก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อวานใครโดดใส่
หึ
เอลลี่นะที่บ้านอะ
ครับ
อะไรฮะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เอมมี่ฮะเอมมี่ไพบูลย์แล้วก็ชื่นใจครับ
เออเอมี่เห็นดูคลิปเขาบอกโดดใส่เจ้านี่
โดดใส่ด้วยครับเมื่อคืนวิ่งร้องไห้
<chuckles> เขาขี้เหรอ <chuckles>
เออเขามาฟ้องบอกเสียอีกสีโดนเอลลี่โดดใส่งงเลยอ้าวเฮ้ยมันโดดใส่ตอนไหนวะ
เอ็มเอ็มก็เอ็มเนาะ เอ็มมา เออ เออ ต้องคอยควบคุมตลอดเวลานะครับกลัวว่าจะไปแทงบอลของน้องแตก เอียง โอ้ ใช่ครับผม โอ้ชอบมากครับ ไอ้สิไปถ่าเอาบอลออก
ไม่เอาไปเอาเที่ยง
ว่า เอาไปไปไปเอาแท่นะไปไปเอา มาดูครับต้องมีหน่วยนะครับ พนันว่าบัว ไม่นอน หน่วยกู้ชีพครับนะฮะเสื้อสีน้ำเงินนะคือหน่วยกู้ชีพก็คือป้องกันไม่ให้บัวบานนี่ทำของน้องแตกครับ โอ้โหดูเขามีความสุขมากเอา ต้องดูตลอดเวลาครับไม่งั้นแตกปุ๊ นั่นเขาจะพยายามเอาไป
มันแบบเวลามันนั่งทับแรงๆมันบ่อันนี้
บ่แตก
ไอ้ลูกนั้นมันบ่กระเด้งออก
กระเด้งเหรอเพราะว่าดูทำโอ้
สีขาวแหม
ถูกใจอะไร เอ้ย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 
สีขาวนั่นแหมมันบ่เด้งออก
เอ้ย แต่ของน้องเอ้ย แน่แน่แน่
แท่งนะแท่ง
แทงแล้ว เอาหนีเอาหนี เอาหนี โอ้ โอ้ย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  โอ้ย อ่ะเอ็ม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 เร็วเอ็มไหม เอ็มแล้วเอ็มเร็ว โอ้ยัน อ่ะนอนลงไปนอนลงไป โอ้โหดูกองดากครับโอ้โห อ่ะตึมตึมตึม เอ้ยแตกแตกแตกเอ้ยเสกโอ้ยบักเสกเอ้ย โอ้ย บึ้งยังเดียวอ่ะ โอ้ย สลบแม้เนียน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 โอ้ยเนียนเลย เนียนเลยโอ้เนียน เนียนเนี่ยถ้าเป็นเนียนโอ้เนียนมากเลยครับ โอ้โห ไปซื้อมาคืนน้องเลยครับพี่น้อง โอ้โห โอ้วัวบาน ไหนครับพ่อเลินโอ้ไม่ใช่พ่อลือไปไหน ไหนไปลือไหน พ่อใหญ่ลือบ่เหลือ บ่เหลือ ให้บักเสกมึงบ่เหลือเลย โอ้ เสกแล้วเป็นชอบด่วนนะแต่อีหลีไม่ฮะที่สำคัญแตกแล้วเนียนด้วยนะ ผมไม่รู้เรื่องครับผมสลบเลย แตกเสร็จแล้วสลบเลยครับพี่น้อง จับไหมมึงเจ้ามึงยังกันเนี่ย มาดูอะไรกัน มายืนดูอะไรกันเนี่ย ไม่เคยดูเหรอ <laughs> ไม่แตกไม่ใช่บัวบานนะครับแบมบอก เอ๊ะเขาไม่ยืนยังกันนี่พอฮะ เนี่ยใครผลิต ชอบเห็นนะอยากได้รูปบากไอเสกเนี่ย อะไรนะอ่านเม้นด้วย <laughs> ด่วนด่วน ช้างที่บ้านไม่มีของกิน อ้าวคือวางสั่น ช้างที่บ้านทำไมไม่มีหญ้ากินครับผม เอาวันนี้เขาไม่ได้ลงสับปะรดให้เหรอ ต้องกลับไปดูด่วนเลยครับเนี่ย ลูกมะพร้าวชัวร์ ต้องเอาลูกมะพร้าวครับ สามสาวเอาหญ้าไปให้ เอาเมื่อวานหญ้าเหลือเต็มอยู่นะฮะ แสดงว่ามีคนมาลักหญ้าเนี่ย โอ้โหน้องบัวบานครับ เอาโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ รับชมนะฮะ เดี๋ยว ผมต้องโทรถามทางบ้านก่อนนะครับว่าสับปะรดหายไปได้ไงนะฮะกองใหญ่ๆโอเคครับผม เจ๊อะไรเจ๊อดเหรอ โอเคครับสวัสดีครับ ไอ้บัว